ใครไม่ควรทานแตงโม กลุ่มคน 4 ประเภทที่ควรหลีกเลี่ยงการทานแตงโม 1. คนที่ร่างกายอ่อนเพลียและถ่ายเหลวมากๆ เนื่องจากแตงโมมีฤทธิ์เย็น จะกระทบต่อการทำงานของกระเพาะอาหารและม้าม ซึ่งอวัยวะเหล่านี้ไม่ชอบความเย็น หากทานเข้าไปจะทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย ปัสสาวะบ่อย เป็นต้น 2. คนที่เป็นแผลในช่องปากที่เกิดจากการมีพื้นฐานร่างกายอ่อนแอ หากทานแตงโมมากเกินไป จะเป็นการเพิ่มการขับสารน้ำออกจากร่างกาย ทำให้อาการเป็นหนักขึ้นค่ะ 3. ผู้ป่วยเบาหวาน ในแตงโมมีปริมาณน้ำตาลจำนวนมาก ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ดังนั้นจึงควรทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ 4. คนที่เป็นโรคกระเพาะ ความหวานและความเย็นของแตงโม จะทำให้กระเพาะอาหารบีบตัวหดตัวและหลั่งกรดมากขึ้น ทำให้เกิดอาการปวดกระเพาะกำเริบ ในทางการแพทย์จีน กระเพาะอาหารและม้ามเป็นรากฐานสำคัญของร่างกาย เป็นแหล่งสร้างเลือดและลมปราณ เมื่อถูกความเย็นมากระทบ จะทำให้เกิดอาการม้ามพร่องค่ะ ส่งผลให้ระบบทางเดินอาหาร การย่อยและการดูดซึมอาหารทำงานได้ลดลง ส่งผลให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย ขี้หนาว มือเท้าเย็น เป็นต้นค่ะ หากท่านใดมีอาการเหล่านี้ แนะนำให้ลดปริมาณการทานแตงโมหรือผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นดูนะคะ ถ้าหากอาการยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้บำรุงม้ามให้แข็งแรงค่ะ เสริมสร้างระบบทางเดินอาหาร บำรุงเลือดและลมปราณ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากอาการม้ามพร่องให้หมดไป อาการต่างๆของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ทุกปัญหาสุขภาพ การแพทย์จีนมีทางช่วย เอินเวย์มีทางออก หากคุณมีปัญหาสุขภาพ หรือสนใจวิธีการดูแลตนเองตามทัศนะการแพทย์จีน ปรึกษากับแพทย์จีนเอินเวย์ได้เลยค่ะ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ